เราเอาชีวิตไปทุ่มให้คนทั้งโลก แต่ลืมกลับมามองคนที่ให้ชีวิตเรา กลับบ้านเถอะ ก่อนที่เก้าอี้ตัวเดิมจะว่างไปตลอดกาล
ส่งลูกเรียนมาจนถึงทุกวันนี้นะครับพ่อกับแม่ก็สู้นะครับไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็ไม่ได้ไปนะครับ
แม่ต้องอยู่เวรเช้าต่อบ่ายต่อดึกเสาร์อาทิตย์ไม่มีวันหยุดแม่ไม่มีวันหยุดไม่ได้เที่ยวไม่ได้ไปไหนเขาไปเที่ยวแม่ก็จะรับจ้างขึ้นเวรทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้เงินมา
เมื่อแก่ลงไปไม่ว่าเดินนั่งนอนก็เชื่องช้าหรือบางท่านอาจจะติดเตียงก็อยากส่งข่าวไปถึงลูกๆช่วงพ่อยังพูดได้อยู่นี้ลูกพ่อทั้งสามคนให้รักกันนะครับถ้าพ่อหรือแม่เป็นอะไรไปไม่สบายให้มาดูแลบ้าง
อยากเห็นลูกรักกันนี่แหละให้ดูแลน้องดูแลพ่อดูแลหลานก็ให้กำลังใจก็คือสู้ท้อได้แต่อย่าถอยมีอะไรก็ทำได้นิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรผลที่ตอบแทนออกมาลูกประสบผลสำเร็จแม่ก็ดีใจ
พอโตมาถึงรู้ว่าเวลาที่เราวิ่งตามความฝัน คนที่เคยรออยู่ข้างหลังกลับเดินช้าลงขึ้นทุกวัน
จำความได้ในวัยยังเยาว์มือพายกระเป๋าเท้าอย่างเข้ารั้วโรงเรียน มีสองผู้เฒ่าคอยส่งค่าขีดเขียนซื้อชุดนักเรียนซื้อหนังสือให้อ่านภาพความทรงจำตั้งแต่ยังน้อยมีสองเท้าคอยตรากตรำทำงานส่งงวดรถไถให้งอกงามเบ่งบานผ่านมาเนิ่นนานแต่ก็ยังสู้ทน คันเจ้าไปไกลก็อย่าให้ไผมาตองแม่พ่อยังคองเด้อเจ้าอย่าหลงสน ยังอยากจะเห็นปริญญาสักคนเจ้าจงอดทน ในยามยากเย็น ให้เจ้าเรียนสูงสูง เป็นเจ้าคนนายคน หลีกหนีให้พ้นความลำบากยากเข็น สู้ทนอดกลั้นฝ่าฟันความลำเค็ญ อย่าให้ได้เห็นความอึดอยู่อื่นกิน ให้เจ้าย่างก้าวไกล ให้ได้เป็นใหญ่เป็นโต ได้ดีแล้วอย่าอวดโอ้กลายเป็นงัวลืมตีนอยู่สูงเทียมฟ้าอย่าลืมว่ามาจากดิน ลืมทานลืมถิ่นมันบ่แก่นแน่นนาน